สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้เรามาเต้ยลากันข้างสถานีตำรวจคูเมืองนะคะอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เต้ยม่วนม่วนจาก เต้ยอภิสิทธิ์แล้วก็น้องต่อโชคศิริชัยนะคะ พบกับพระเอกรูปหล่อท็อปนรากรน้องต้าวหยองยุคนเดชและที่แน่ๆนะคะ ไปดูน้องเจ๋งเป้งเขาทำอะไรในคลิปนะคะ ไปชมไปเยี่ยมได้นะคะ ขอบคุณน้องโทนี่ เรารักระเบียบวาทะศิลป์จากคลิปสวยๆด้วยนะคะ เราไปชม น้องเจ๋งเป้งกันเลยค่ะ มีอะไรให้แม่ๆดูหรือเปล่า
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ